สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับ Maggi saolao อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาพาไปดูบรรยากาศการไปทำฟันที่โรงพยาบาลนะคะ ไปใช้สิทธิ์ ประกันสุขภาพ 30 บาท ที่เราได้ทำไว้กับโรงพยาบาล ตอนที่เรา จะทำใบอนุญาตทำงานนะคะ ซึ่งทุกคนที่ทำใบอนุญาตทำงานเขาจะบังคับซื้อประกันสุขภาพกับโรงพยาบาลของรัฐนะคะ ในอำเภอที่ตัวเองอยู่ หรือใน จังหวัดค่ะ ถ้าใครอยู่ใกล้ตัวเมืองก็อาจจะเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ ส่วนเราอยู่ ใกล้ๆกับ อำเภอค่ะ เราก็ซื้อประกันของโรงพยาบาลประจำอำเภอนะคะ วันนี้เราก็จะเล่าให้ฟังเราไป ตรวจฟัน ตอนแรกเราคิดว่าเราจะได้อุด แต่คุณหมอ บอกว่า ปัญหาฟันของเราอ่ะ มันไม่ต้องอุดค่ะ ก็คุณหมอก็ดูให้ว่ามันมีตรงไหนที่ สำคัญว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ที่คุณหมอบอกเราก็คือเราต้องไป ถอนฟันคุด ซี่บนออก มันยังมีซี่หนึ่งที่เราถอนออกไม่หมด เพราะฟันของเรานั้น มันอยู่ข้างในสุดละ มันไม่จำเป็นจะต้องเคี้ยวข้าว เราเก็บไว้เราก็ทำความสะอาดได้ไม่ดีพอ มันก็อาจจะทำให้ผุ ได้ในอนาคต และถ้าเราไม่เอาออก ถ้ามันกลายเป็นฟันผุแล้ว มันก็อาจจะลามมาหาเพื่อนๆได้ วันนี้เราก็เลยยังไม่ถอนฟัน เพราะว่าเรายังไม่พร้อมเจ็บ ไว้ สักปีหน้าค่อยถอน ตอนนี้เราอยากไปกินหมูกระทะก่อนนะอุ้ยวันว่ามาตั้งนานแล้ว ขอพูดเข้าสาระสำคัญก่อนดีกว่า สาระสำคัญก็คือ แรงงานที่มีบัตรประกันกับโรงพยาบาล แล้วอยากจะไปทำฟันนะไปขูดหินปูน ไปอุด ไปถอนอย่างเงี้ย หรือเรามีอาการปวดฟัน เราก็ไปหาคุณหมอฟันที่โรงพยาบาลได้ เราต้องไปเอาคิวแต่เช้าสำหรับโรงพยาบาลที่เราไป เพราะว่าคุณหมอรับคิวจำกัดต่อวันนะคะ ซึ่งแต่ละโรงพยาบาลมันก็จะไม่เหมือนกัน หลักฐานที่เราใช้ก็จะมี 1. ใบอนุญาตทำงาน 2. บัตรสีชมพู 3. บัตรประกันสุขภาพ ซึ่งเราต้องเตรียมไปให้ครบนะคะ 4. ATK นี่บางโรงพยาบาลก็อาจจะมีขายนะคะ แต่ว่าเราเตรียมไปเผื่อไว้อะเพราะว่าเราซื้อมาติดบ้านไว้อยู่แล้วเนาะว่าตอนไหนที่เรามีอาการป่วย เราก็จะใช้ที่ตรวจ ATK นั้นตรวจตัวเองนะคะ แล้วก็ขั้นตอนเมื่อไปถึงเราก็นั่งรอ เอาคิวที่หน้าห้องทำฟันน่ะ จะมีผู้ช่วยคุณหมอ ผู้ช่วยหมอฟันน่ะ ออกมาแจกบัตรคิวให้ประมาณเกือบๆ 8 โมงอะประมาณ 7:30หรือ 7:40อ่ะ เราจำไม่ได้นะคะ เขาก็จะถามว่าใครมาก่อนจากบัตรคิว แล้วเขาก็ ให้เราอ่ะ เอาเอกสารประจำตัวให้เขา เขาก็จะให้บัตรคิวเรามา แล้วก็ให้เราไป ด้านนอกที่เป็นห้องซักประวัติ เราก็ไปวัดความดัน แล้วเขาก็จะถาม น้ำหนักส่วนสูง แล้วก็มาทำอะไร ก็คือฟันเราเป็นอะไร เรามีอาการปวด เราจะมา ถอน มาอุด มาขูดหินปูนอะไร เราก็บอกเขานะคะ แล้วก็พอซักประวัติเสร็จแล้ว เราก็กลับไปรอที่หน้าห้องทำฟันเหมือนเดิม ก็รอเขาเรียกนะคะ เวลาเขาเรียกก็เขาก็จะออกมาเรียกก่อนหน้าห้อง ถ้าเขาไม่เจอเราหรือเราไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างนี้เราไม่อยู่ตรงจุดนั้น เขาก็จะ พูดไมค์ออกลำโพงนะคะ แล้วชื่อก็จะปรากฏบนหน้าจอด้วยว่าเขากำลังเรียกใครอยู่นะคะ การทำฟันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ทุกคนควรไปตรวจเช็คสุขภาพฟันทุกๆ 3-4 เดือน ไปขูดหินปูนทุกๆ 6 เดือน เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะพาไปชมบรรยากาศของโรงพยาบาลที่เราไปทำฟันนะคะ ซึ่งเราสามารถอัดคลิปได้บางส่วนในระหว่างที่เรานั่งรอคุณหมอเรียกชื่อนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอุดฟันที่โรงพยาบาลนะคะ มาใช้สิทธิ์บัตรประกันสุขภาพ 30 บาท หรือบัตรทองนั่นเองนะคะ เรามาอุดฟันที่นี่เราก็ต้องมาเข้าคิวเหมือนกับคนไทยหรือเพื่อนคนอื่นๆนะคะ โดยที่โรงพยาบาลบางจุดเขาจะห้ามอัดคลิปหรือวิดีโอค่ะ เช่นในห้องทำฟันเขาก็จะห้ามอัดคลิปหรือวิดีโอ อันนี้เราอยู่หน้าห้องแล้วก็จะอัดได้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะ อัดให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ บนหน้าจอก็จะแสดงคิวลำดับของคนที่มาจับบัตรนะคะ แล้วก็จะมีห้องทำฟันทั้งหมด 4 ห้องนะคะสำหรับโรงพยาบาลที่เรามีสิทธิ์และเรามาใช้บริการทำฟันที่นี่นะคะ โดยเราจะต้องเตรียมที่ตรวจ ATK มาเองนะคะ อย่างนี้ เอามาให้คุณหมอเป็นคนตรวจให้นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำฟัน การที่เรามาทำฟันที่นี่นะคะ เขาก็จะมีบริการอุดฟัน ขูดหินปูน ถอนฟันคุด หาฟันคุดนะคะ บริการดีมากเลยค่ะ เหมือนที่คลินิกเลย แล้วก็ห้องทำฟันก็สะอาดสะอ้าน หมอผู้ช่วยพยาบาลและพยาบาลพูดจาดีมากเลยค่ะ ไม่ดุไม่อะไรเลย แล้วก็ตามการรับบริการของโรงพยาบาลที่เราใช้นะคะ หมอก็จะให้ทำคนละ1รายการนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณจะมาถอนฟันก็ถอนฟัน1ซี่ หรือคุณจะมาขูดหินปูนทั้งปากก็ขูดหินปูนไปเลยค่ะ ถ้าคุณจะมาอุด คุณก็ต้องมาอีกวันหนึ่งสำหรับคนที่ใช้สิทธิประกันสุขภาพนะคะ ยกเว้นคนที่มีสิทธิประกันสังคม ถึงจะทำหลายรายการพร้อมกันทีเดียวได้นะคะ วันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย หลังจากที่เราได้เข้าไปตรวจฟันกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะแนบเอกสารรูปภาพนะคะ ที่เราได้ถ่ายไว้ว่าเราไปทำฟันแล้วก็เบิกค่ารักษาของโรงพยาบาลได้นะ เนี่ยเราจ่ายไป 30 บาทจริงๆนะ เราก็จะแนบให้ดูท้ายคลิปนะคะ แล้วก็เราก็จะแนบค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลด้วยสำหรับคนที่มีสิทธิประกันสังคมก็สามารถไปใช้บริการได้นะคะ คนที่มีสิทธิประกันสังคมสามารถใช้บริการหลังเวลาราชการได้ด้วย แต่อาจจะต้องนัดคิวไปก่อน ซึ่งสามารถจะทำพร้อมกันทีละหลายๆรายการได้นะคะ อันนี้ก็สะดวกสำหรับคนที่มีสิทธิประกันสังคมนะคะ คลิปนี้เราขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Everything that happens is motivation.